Ready?
เอาเอา
โอเค
เอา
One
one two three Happy birthday to you ตบมืออเล็ก
Happy
birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy
birthday to you จ้าจ้าจ้า Happy birthday to you จ้าจ้า Happy birthday Happy birthday Happy birthday Andre เป่าเลยลูก เย้
Good boy, you big boy. I love you. I love you.
สิกินเค้กกันหวานลูกบ่กินโอ้เอามากินเค้กก็กิน
โอ้เค้กคืองามแท้ของอันเดรช็อกโกแลต
โอ้ อลิซาอยากได้แบบนี้บ่ลูกอืมมีมันมีเอาสีพิงค์เนาะลูกเนาะ
ว้าว
อลิซาแปดปีเด้ต่อไป
กินเฟอร์กันบะกินเฟอร์กันหรือจะกินเค้ก
กินเค้กกันแล้วกิน
กินเค้ก
มันเอา
อยากกินเค้ก
เบียร์
โอเคเบิ่งเอามือออกก่อนมือออกก่อนมีดไอ้นี่โอ้ยมักดอกกุหลาบขาวเนี่ยโอ้ยไหลแล้วนี่สีขาวเดี๋ยวดิเนาะดอกกุหลาบขาว
สีอย่างคือ inside I so excited.
Inside ก็เป็นช็อกโกแลตเค้กคือก่อน
อ้าว
Yeah อุ๊บโอ้ยล้มเลย
มันเป็น เอ้าเอ้าเอ้าจะไปกัน
อายุดีๆอ่ะอ่ะอ่ะ
ทำไผ่
ของอันเดเบิ้งอาริซ่านี่กัน Oh my god
แล้วใช่ไหม
เอาละย่านมีดเอากระสอบเจ้านี่อาซาตัวไหน
อ้าวตัวนี้
ดอกน้อยๆเนี่ยอ่ะอเล็กตัวไหนลูกเอาตัวไหน
เอาเพชร
เอาเค้กอืม
I wanna see.
ว้าว โอเคอ่ะ
อ้าวอ้าว I want to
แซ่บอ่ะว้าวอืมแซ่บแซ่บแซ่บอืม
Me try this. Me try this.
โอ้แซ่บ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 คุณนะ แซ่บหลาย
Um, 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 um.
ๆอืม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 มื้อนี้ก็เฮ็ดเฟอไก่งวง ฉลอง birthday ลูกสายหลานเนาะ ว้าว มื้ออื่นกับเทศกาล Thanksgiving บุญขอบคุณพระเจ้าของอเมริกา มื้อสังหารไก่งวงเนาะเฮ็ดเมนูบ้านๆดับก้อยซอยแซแล้วก็เฟอไก่งวงเนาะมาเด้อมาเด้อพยากนำ
The inside is Mommy, you put spicy in my noodle?
โอเค ใส่เผ็ดหน่อยนึงเนาะ
Mm-hmm. Mm. Mommy, I'm gonna put blank.
กินแล้วนะลูก ว้าว
And I'm gonna do
อืม
like cha cha.
โอ้ยนางอลิซา
Daddy เต้นก้นอยู่ playing.
อ่ะหลายๆเลยของอเล็กเนาะ
Tastes like pumpkin.
อลิซาเอ๊ะ
You, you put spicy?
เดี๋ยวมันมีใส่ให้น้อยนึงเอ๊ะตัวแต่ของ daddy ระบาดนี่ตัวนี้หลายๆอู้เป็นตาแซบมีเกี่ยวหัวผักบัว เกี่ยวกระเทียมใส่อ่ำเขียบหนังอ่ะหนังไก่งวงหอมหอมๆเฮ็ดเอง เฮ็ดเองนะคะ
Get that open the cake. Oh my god,
อืมหอมหอม
Brain break.
อืมอันนั้นอ่ะ onion โอเค
Maybe I can make an eye.
อืมโอ้ยผมก็ยังบ่แห้งบ่ค่อยมักหลายผมก็ได้สีเกี่ยวอัน เกี่ยวหนังไก่งวงกรอบๆหัวกระเทียม เกี่ยวลงไป เกลือลงไปหอมหอมๆว้าว
Yum, yum, yum.
ว้าว มาเด้อมาเด้อพยากน้ำแซ่บแซ่บสุดๆ ว้าว
I finished that cake.
อืม Good.
It tastes like pumpkin cake.
Like a pumpkin cake กัน Like a pumpkin cake เป็นจังได้เนาะ
I said I need a square cake, Dad.
อืมอืม
A square cake. No, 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 no. You said.
มาเผ็ดปน
ใหญ่เกินเฝอ
ยายย้อนเฝอ
อืม
กินเฝอเด้อพี่น้องป้องไป
Why do you put the things?
เฝอไก่งวง
กระดูก
ว้าว
จับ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 ลูก
ยำยำยำ
Sad.
ว้าว มาเด้อกินเฝอไก่งวง อันนั้นลูบใส่พักก่อนเลยเนาะอันเดร
อืม
กินแปลกหมูอันเดร <laughs> ได้นะ
อืม
That's disgusting.
เยี่ยแซ่บแซ่บ
โมงครึ่งมา
บุรพามาใหม่
อืมอืมใส่รถลูก
ยำยำ
เอาเลย
อืม จะบายบายซอกหมานร่ำรวยทุกคนเด้อ บายบาย แต่แซ่บเพื่อบักไง สามกะละมัง <laughs>
Nothing.